ไม่ว่าจะเป็นของนานาชาติ ยกตัวอย่างอย่างแรกเลย เช่น โอท็อปค่ะ วัฒนธรรมที่เรา สร้างสรรค์ตัวเลิศที่นำมาจากนานาชาติ ยกตัวอย่างอย่างแรกเลย เช่น โอท็อปค่ะ
สนามเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วชื่อของอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งตลอดนะครับแต่ในช่วงนี้คุณประจักษ์ครับทำไมเรตติ้งตกล่ะครับ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนนะฮะ
อืม
ล่าสุดมีข่าวคราวมีกระแสข่าวเรื่องที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็จะมีชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเข้าไปอยู่ในโผของครม.ชุดใหม่ด้วยซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งออกมาปฏิเสธล่าสุด บอกว่าไม่มีเรื่องของการปรับครม.
ครับ
ไม่มีเรื่องที่จะมีชื่อของตัวเองเข้าไปอยู่ในครม.
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของเอ่อต้องเข้าไปในเป็นครม.ในตอนนี้ยังยังยังไม่มีค่ะ
ถ้ามีการเสนอชื่อนี่ต้องถามความเห็นคุณอุ๊งอิ๊งก่อนไหมครับ
เออคงต้องต้องคุยกันเหมือนกันนะคะว่าว่าจะถนัดทำยังไงบ้างทำได้เต็มที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ ในโอกาสนี้ไม่ไม่มีเลยค่ะ
ถ้าไปดูจากท่าทางไปดูจากภาษากายของคุณอุ๊งอิ๊งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อล่าสุดเนี่ยดูเหมือนมันจะมีอะไรแปลงๆพิกลอยู่นะฮะ
ครับ อะไรฮะ
สีหน้าท่าทางนี่ดูแล้วมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
ครับ
เหมือนกับช่วงที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
อืม
ประเด็นสำคัญผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากประเด็นที่คุณเจษฎาตั้งเป็น ข้อสงสัยนี่แหละ
ครับ
เรื่องคะแนนนิยมของคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คือเดิมทีเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาของนิดาโพลเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นโพลที่ทำสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
ทำมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งตั้งสองปี
โพลเนี่ยของคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาตลอดแล้วก็ไปลดต่ำกว่าของคุณพิธาในช่วงท้ายของการเลือกตั้งแค่นั้นเอง
ขยับมาก่อนเลือกตั้งเพียงไม่กี่วันเนี่ยคะแนนของคุณพิธาก็แซงคุณอุ๊งอิ๊ง ขยับขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเพียงแต่ว่าคะแนนนิยมจากการสำรวจของโพลในล่าสุดเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ยี่สิบหก ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ครับ
ธันวาคม ปรากฏว่าคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันหล่นลงไปเหลือ ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งมันต่ำมากนะครับ
ครับ
ไม่เคยมีปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้คะแนนต่ำขนาดนี้
น้อยกว่าคุณเศรษฐาด้วยใช่ไหม
น้อยกว่าคุณเศรษฐาเยอะเลยครับคุณเศรษฐาเนี่ยยังได้คะแนนยี่สิบกว่านะฮะ
อ่า ครับ
อาจจะได้ลูกขยันก็ได้คะแนนไปเนี่ยอยู่ในอันดับที่สอง
ครับ
แต่ว่าคนที่ได้อันดับหนึ่งกลายเป็นคุณพิธา
อ่า
ทั้งๆที่คุณพิธาเนี่ยไม่ได้อยู่ในซีกรัฐบาลไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าได้สามสิบเก้าอ่ะเกือบเกือบจะสี่สิบ
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แน่นอนพอผลมันออกมาอย่างนี้เนี่ย มีประเด็นคำถามตามมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีกระแสข่าวที่ตามมาว่าเรื่องของพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องมีการขยับอาจจะมีเรื่องของการเขย่าอาจจะมีการปรับครม.อย่างน้อยก็เพื่อให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้าไปอยู่ในครม.อย่างน้อยไปอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีที่สามารถขับเคลื่อนงานได้สามารถที่มีผลงานได้
อืม จะมีไหม
คือถึงที่สุดเนี่ยผมว่ายังไงยังไงมันก็ต้องมี
ครับ
เพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นเองเพราะว่าที่ผ่านมาจริงๆแล้วสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีคะแนนลดลงเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าในเพื่อไทยเองก็คงจะคิดหาสาเหตุกันพอสมควร
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปหาสาเหตุเยอะหรอกคุณเจษฎา
ครับ
มันมีความชัดเจนอยู่ในหลายเรื่องในหลายประเด็น
อ่า
ไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องนโยบายเรือธงดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
อ่า เรื่องแจกเงินก่อน
ใช่เรื่องแจกเงินเนี่ย ในช่วงแรกๆที่มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ออกมาพูดในลักษณะเหมือนตาบอดคลำช้างคือแต่ละคนพูดไม่ตรงกันเข้าใจอย่างไรก็พูดตามนั้น
อืม
จนถึงขณะนี้ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็ยังไม่รู้จะเป็นลูกผีลูกคนหรือเปล่ายังไม่ทราบ
ครับ
เรื่อง ค่าแรงขั้นต่ำวันละสี่ร้อยบาททำทันทีปีแรก
อืม ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับสูงสุดสามร้อยเจ็ดสิบบาทที่จังหวัดภูเก็ตครับนี่ยังไม่นับรวมเรื่องเงินเดือน คนจบปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน
ครับ
นะก็ยังยังไม่มี จนกระทั่งรัฐบาลต้องไปขุดเอาปัดฝุ่นดีกว่าใช้คำว่าปัดฝุ่นดีกว่านะไปปัดฝุ่นเอานโยบายแก้ปัญหาหนี้ทั้งในและนอกระบบ
อืม ครับ
ซึ่งเคยทำตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นฮือฮามากเพราะเป็นเรื่องใหม่
ครับ
แต่พอกลับมาใช้ช่วงนี้มันไม่ปังอ่ะ
กำลังจะบอกว่าตอนนี้เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรตติ้งของคุณอิ๊งเนี่ยตกลงไปเพราะผลงานของรัฐบาลไม่ปังอย่างเงี้ย
คือทั้งผลงานของรัฐบาล และผลงานของพรรคเพื่อไทยอย่างที่บอก
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้ว
ครับ
มีอำนาจเต็มแน่นอนในพรรค
อืม
สสทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องเกรงใจ
ครับ
นี่ยังไม่นับรวมนะครับสงกรานต์
อืม ซอฟต์พาวเวอร์
วันสงกรานต์ซอฟต์พาวเวอร์อุตส่าห์เป็นคนเปิดประเด็นเป็นคนแรกเลย
ครับ อืม
จุดพลุบอกเดี๋ยวจะจัดงานสงกรานต์เป็น World Festival นะเป็นเป็น
อ่า
Water Festival
ครับ
เป็นงานระดับมหาสงกรานต์
ครับ
จัดทั้งเดือนเลยเดือนเมษายน
อืม
ปรากฏว่าพอเปิดประเด็นนี้ออกมาเนี่ยอาจจะมีฝ่ายสนับสนุนบ้างก็คือผู้ประกอบการ
ครับ อืม
หรือว่าประชาชนบางส่วน
ครับ
แต่ว่าโดยทั่วไปมันก็มีคำย้อนแย้งเกิดขึ้นเยอะตกลงจะจัดกันทั้งเดือนหรือเปล่ามันได้มันได้
อ่า
มันได้กับเสียเนี่ยอะไรมันคุ้มอะไรมันไม่คุ้ม
อันนี้เพื่อไทยคิดผิดเหรอที่เอาชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งไปผูกไว้กับซอฟต์พาวเวอร์สุดท้ายซอฟต์พาวเวอร์วันนี้ยังไม่ปัง
อืม
เรตติ้งของคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยยังไม่ขึ้น
คือความจริงเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้คุณเจษฎาผมเข้าใจว่าครั้งแรกเลยที่เขาวางวางแนวทางเอาไว้คือจะให้ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
อืม
ในส่วนของครม.มีคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า
ขับเคลื่อนไปพรรคเพื่อไทยมีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคก็ขับเคลื่อนไป
อืม
คือต่างคนต่างเกื้อกูลสร้างผลงาน เอื้อประโยชน์ ซึ่งกันและกัน
และตอนนี้มันไม่เอื้อเหรอฮะมันถ่วงกัน
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันมันมันไม่ได้ไม่ปังอย่างอย่างอย่างที่คิด
ครับ
เรื่องของรัฐบาลเนี่ยผมกลับมองว่านโยบายที่ออกมาแล้วเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมันกลายเป็นของพรรคพลังประชารัฐเรื่องที่ดินเรื่องโฉนด
อืม
เรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติเรื่องเกี่ยวข้องกับการลดราคาไฟฟ้า
อ่า
แต่ว่าของเพื่อไทยเนี่ยมันยังไม่เห็นไง
ครับ
อย่างที่บอกนโยบายเรือธงมันก็ยังไม่เกิด
แจกเงินดิจิทัลก็ยังไม่เกิด
อ่า มิหนำซ้ำยังมีเรื่องของนักโทษเทวดาสอดแทรกเข้ามาอีกนี่ยังไม่นับรวมบรรดากูรูทางการเมืองหลายต่อหลายคนที่ ที่ตั้งข้อสังเกตว่าคะแนนนิยมของคุณอุ๊งอิ๊งนี่มันลดลงเนี่ย เพราะว่าไปผิดคำมั่นสัญญา
อืม
เรื่องไป ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคสองลุงคือหลอกตัวเองอะได้
อืม
แต่ว่าจะไปหลอกให้ผู้คนโดยทั่วไปเชื่ออย่างที่ตัวเองคิดมันไม่ได้
สิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันเป็นเพียงแค่โจทย์นะครับ
ครับ
ซึ่งทั้งเพื่อไทยทั้งรัฐบาลหรือตัวของคุณอิ๊งแพทองธารเองเนี่ยจะต้องกลับเอาไปคิดทบทวนแล้วก็แก้ไขกันแล้วครับ
ในทางปฏิบัตินะคุณเจษฎามันไม่ง่ายฮะ
อืม อืม
เพราะว่าณปัจจุบันถ้าจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะมันต้องเริ่มต้นใหม่นะคุณเจษฎา
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่สร้างสร้างภาพสร้างชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
มีวิสัยทัศน์เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ทั้งในประเทศและก็เวทีโลกก็ควรจะมีด้วยนะเหมือนกับคุณพิธานะที่ได้เป็นหนึ่งร้อยคนผู้ทรงอิทธิพลในเชิงทางการเมืองของของคนรุ่นใหม่
อืม อืม ครับ
นะมันต้องมีเรื่องพวกนี้แล้วจะต้องสร้างภาพของการเป็นนักการเมืองที่พูดแล้วทำ
อืม
ไม่ใช่พูดอย่างพอถึงวันหนึ่งไปพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ไม่เริ่มก็ไม่ได้
ครับ ครับอันนี้ต้องจับตากันดูต่อนะครับว่ารัฐบาลแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะแก้เกมนี้ยังไง
ครับ
ขอบคุณครับคุณประจักษ์ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ